ครับสวัสดีครับ นี่เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่ห้วยใหญ่พัทยานะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้านะครับ ของวันที่ 11 กับ 12 นะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ ครับงานดีงานไวงานแข็งแรงครับตอนนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีเรื่องความแข็งแรง 100% นะครับ ก็เป็นงานความสูงนะครับ รวมรากฐานนะครับที่3เมตร40 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยเสริมเหล็กค่อย DB 20 มิลครับทุกระยะเมตร20 เซนนะครับ ก็ ความหนานะครับของรากฐานนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ติดกับลำรางนะครับ ความหนาของรากฐานก็อยู่ที่เมตร20 เซนนะครับ ก็อยู่ที่ 80 40 นะครับ ก็จะมีตีนช้างอยู่ 40 เซนนะครับ ตัวนี้ ครับก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ครับงานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับวันนี้ก็ข้างวัดห้วยใหญ่นะครับ ครับทางเข้าก็จะติดกับกำแพงวัดห้วยใหญ่นะครับ แถบฝั่งแถบโบสถ์นะครับ แถบนี้นะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับ มาทำกำแพงนะครับกันดินนะครับ เป็นทางเลือกอีกแนวทางนึงนะครับ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรง 100% นะครับ จากประสบการณ์ผลงานมากมายนะครับ ของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ เผื่อท่านใดที่เคยติดตามนะครับ ก็จะรู้นะครับว่าผลงานของช่างนุพัทยานะครับ ผลงานมากมายนะครับ ครับยืนหนึ่งเรื่องกำแพงกันดินนะครับ เป็นกำแพงหินนะครับ ครับงานดีงานไวก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีเรื่องความแข็งแรง 100% นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ คนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตจนฝางานจะเสร็จนะครับ แปลงนี้ก็ทำล้อมที่นะครับ แต่ ตรงไหนที่เร่งด่วนก่อนก็จะทำให้ก่อนนะครับเพราะช่วงนี้ก็ติดคิวงาน หลายตัวอยู่นะครับ ก็ทางเจ้าของขอด่วนมานะครับเพราะช่วงนี้ใกล้จะเข้าหน้าฝนนะครับ ก็กลัวเรื่องดินจะไหลลงน้ำหมดนะครับ ฝนตกนะครับ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ